The Promansion เป็นหนังสถานที่ในความฝันที่เราจะแกล้งกันอย่างสะดวก ความเดิมในตอนที่แล้ว เอลิสได้ใช้ sniper ยิงใส่รูตูดผู้ช่วยของผม และเอลิสกับคริสตันนั้นก็เล่นพิเรนจนบาดเจ็บจนขนาดได้แผลมาและเข็ดไปสามวัน
โอ้ย เสียบจุงเบย
คุณผู้หญิงในบ้านของเรานั้นจัดการวางแผนแกล้งข่าวโดยการเอาสีไปผสมกับครีมเอ้ย ใครมันทำแบบนี้กัน เธอเหรอ เอ้ยคริสตันได้เล่นสเปรย์ในห้องที่ผมฉีดไว้แมวถึงไม่กล้าเข้ามา
ฉันเตือนนายแล้ว
จากนั้นคริสตันก็ลุกขึ้นมาอีกครั้ง
โอ้ย
นายต้องเล่นอีกสินายต้องเล่นอีกสิ
เออมันจะจะ
เขาก็เล่นมาครั้งที่สองจนได้สวัสดีอย่างเป็นทางการวันนี้เราอยู่ที่บ้านผมที่เรียกว่า Promansion ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกระทืบไลค์ให้กับเราให้ถึงหนึ่งแสนล้านไลค์แต่คงจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าคนกดไลค์หำไม่ใหญ่นั่นเองแต่ถ้ากดไลค์และหำใหญ่แน่นอนในวันนี้นั้นเราจะมาแกล้งเอเลียสซึ่งจะโฟกัสที่เอเลียสคนเดียวและนี่ก็คือยาปลุกเซ็กมันเป็นของผู้หญิง ไม่จริงใช่แต่กล้องคือของผู้หญิงแน่นอนเราจะใช้ไม่เยอะใช้สักสองสามเม็ดก็เพราะว่าทั้งขวดมีแค่สองสามเม็ดนี่แหละเจ้านี่แหละที่จะทำให้เอเลียสนั้นคึกคักและถ้าหากว่าผู้ชายกินล่ะมันจะเป็นยังไงมันจะทำให้เอเลียสนั้นกลายเป็นกระเทยไปเลยทีเดียวเชียวเขาจะต้องยั่วยวนผู้ชายเรียกง่ายๆว่าอีกระเทยเอเลียสนั่นเองและยานี้นั้นจะออกฤทธิ์ได้ไม่นาน แต่ประสิทธิภาพรุนแรง ฟังชนะเอเลียส ก็ มันก็ดีนะยานี้นะ ดีเหรอ ใช่ใช่ต้องต้องดีสิเอ้ยมันหมดอายุหรือเปล่าเบนอ๋อ ขอโทษน้องชายเอเลียสก็ชอบกินนมเด็กมากเป็นนมของเด็กสามขวบและนี่ก็คือจุดอ่อนของเอเลียสนั่นเอง ผมจะชงมันเข้ากับยาปลุกเซ็กและใครจะเอาไปให้เอเลียสกินเอ้ยแฮชแท็กเป็นขี้ป๊อต จะปงจะป๊อตอะไรช่างแม่งเหอะนะแต่ต้องมีคนทำเพราะเอเลียสนั้นไม่ว่าจะฉันแน่นอนว่าต้องเป็นนายจัดการเลย เราจะใส่ลงไปแค่หนึ่งเม็ดพอเพราะฤทธิ์มันแรงพอสมควรฉันจะผสมและนายเอาไปให้เอเลียสนะเราต้องผสมนมควายเข้าไปด้วยเพื่อการเจริญเติบโตที่ดีของเอเลียส มีสองแก้วนายกินแก้วหนึ่งนะเอาล่ะนายบอกว่านมควายผสมกับนมแมวนะ และนายก็ต้องกินเป็นเพื่อนเขาด้วยเอาเฮ้ยแต่ฉันไม่ชอบนมควายกับนมแมวเลยนายต้องทำมันแต่กล้องนายต้องทำได้เพื่อ The Promansion ของเราเอาเฮ้ยไม่เอานะไปจัดการมันซะเร็วเข้า ฉันจะไปรอที่ห้องประชุม บอกให้เอเลียสตามมาด้วยล่ะ เอาเฮ้ยเอเลียสนายทำอะไรอยู่นะ
เล่นเกมโดดร่ม Fortnite นายจะเล่นด้วยกันไหมล่ะ
อันนี้นมควายที่นายชอบ
เอ๊ะวันนี้มาแปลกนะเนี่ย
อยากให้นายดูแลสุขภาพ
กลิ่นหอมชื่นใจ
เอาให้เป็นบอกให้นายไปที่ห้องประชุมด้วยนะ
อ่ะเดี๋ยวแก้วมาล้างแล้วขึ้นไปเลยฝากออกเกมมาด้วยนะเดี๋ยวกูจะโดนด่าลูกอีแหม่มรำคาญพวกเด็กกระโปง
ออกเกมเสร็จจะรีบตามไปแล้วล่ะ อะไรมันจะจำขนาดนี้
แม่งโคตรจำเลย
นายไปแอบถ่ายอะไรของนายนี่เขาบอกให้ไปที่ประชุมไม่ใช่เหรอคือคือคือเมื่อกี้ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
บ้ามันเหนียวไอ้หนูเอ้ย
เอลิก็จะทำอะไรของเขาอะ
<laughs> เจอป่าได้แน่นอน
เอาเป็นว่าตอนนี้เรามาคอยดูวีรกรรมของเอลิสกันดีกว่า ดูเขาทำสิ
โยคะมันต้องอย่างนี้อีหนูเนี่ยเนี่ยเนี่ยปะทีหนึ่ง
โอ้ไม่นะ
ไม่ดีแน่เบน
อะไรของเขาเนี่ย
ป๋าจะช่วยเองนะอีหนูแต่ปะเจ้าโอ้โหใจเย็นทำไมกันถ้าเมื่อกี้ก็ไปศูนย์นั่นดูแล้วว่าป๋าในคอนเทป นี่ดับดับอืม ก้าวหนอ เงี้ยหนอ ป้าป้าป้าปะตะปะเจ้าตะบอโอ้มังกรป่า กลายเป็นหนอนไปแล้วโอ้ยจะไข่แตกแล้วมั้งเนี่ย
เอลิสไปใส่เสื้อแล้วไปที่ออฟฟิศได้แล้วตอนนี้นะ
รู้แล้วนะ โอ้ย มองควายเลย
เอเลียสนายเสร็จหรือยังเนี่ยเอเลียสไปกันได้แล้วนายทำอะไรอยู่นั่นมันเสื้อในนั่นน่ะ
ใช่
นายจะใส่เสื้อในทำไมเอเลียส
ก็ก็ก็นมกูเริ่มยานไง
นมยาน
จะถ่ายทำเหี้ยแล้วเนี่ยฮะ
นายเป็นอะไรของนายอีกเนี่ย
หัวนมกูมันร้อนเผา
เสียมารยาทนายเอเลียส
ก็มันร้อนนะใครจะทนไหวตอนนี้เริ่มมีอารมณ์นั่นด้วย รู้ไหมว่า
น่าเป็นอะไรนะ
ไม่รู้ตอนนี้มันว้าวุ่นมากๆเลยล่ะ หนูพยายามแล้วค่ะแต่หนูเห็นพี่ครั้งแรกนั้นอยากจะนวดลงไปที่หำด้วยล่ะตอนนี้ อยากรู้จริงๆว่าคนอ้วนๆอย่างนายนั้นจะตูดใหญ่หรือเปล่า รู้ไหมว่าความรักในแสนโรแมนติกนั้นเกิดขึ้นได้หลายเพศแล้วแต่ทุกคนจะเสกสรรมันออกมาแม้แต่เด้ากับโต๊ะยังฟินเลย อัดตูดก็ไม่รับเพื่อน หัวนมมันร้อนเผา
ฉันว่านายควรกลับบ้านไปนอนพักก่อนนะเอเลียสก่อนที่จะ
อยากป้าบตูด
เอเลียสเอากระเทยมาที่บ้านแล้วก็ป้าบเสียงดังมาเมื่อคืนผมเลยไม่ได้นอนเลยแล้วต้องออกมาพักผ่อนข้างนอกแบบนี้แหละ
ก้าว
ไม่นะ อะไร
ฉันมีไอเดียที่จะเล่นในวันหยุดของเราแล้วล่ะ วันว่างๆแบบนี้นั้นเราจะต้องหาเกมเล่นเพื่อความสนุกสนานและจะต้องเล่นทุกคน
อ่ะฮะ
มันจะต้องเป็นเกมแบบไหนกันดีล่ะ
เอาให้ก็แล้วแต่นายเลยสิฉันไม่รู้ด้วยหรอก
มึงคิดว่าสมองอย่างกูนั้น คิดเหี้ยอะไรออกได้บ้างฮะ ขาวสมองก็มีแต่ฟองน้ำ ไม่ต้องมาองมาอ้ำอึ้งอะไรทั้งนั้นมันนี่
เอาให้อะไรของนายเนี่ย
ไม่ต้องขัดขืนนะเข้าไปในบ้านหาของแล้วคิดไอเดียกันการที่จะมีไอเดียต้องขึ้นเส้นทางนั้นซึ่งเต็มไปด้วยความโง่ นั่นแหละอย่างนั้นไอ้หำ
เอาให้กว่าจะขึ้นได้เกือบตายแน่
เอากล้องไปเราจะเข้าไปบุกในห้องสาวเผื่อได้กางเกงในสักตัว โอ้โคตรแจ่มแต่กล้องมีหมาด้วยใจเย็นบักขำจะเพิ่งกัดกูกูมาร้ายก็ไม่ได้มาดี
เอาให้อีลิฟมันเป็นแค่แมวนะ
เงียบไป พร้อมใช้หัวหรือยัง
ไม่แน่ใจ
ได้ช่างแม่งเหอะ
น่าจะหาอะไรเอเลียส
เจออะไรก็หามาก่อนเถอะนะไป
อะไรของเขาเนี่ย
ลิ้นชักไม่มีกางเกงในสักตัวเลย
ฝั่งนี้ก็ไม่มีเอเลียส เอาให้ตรงนี้น่าจะมีนะ เอาให้เอเลียสฉันเจออะไรบางอย่างแล้ว
เจออะไร เอาเงียบ มันคือของดีแล้วนี่นะ แต่มันคืออะไรกันวะ มันคือกระป๋อมแผ่นอบแห้ง ขาว ฉันคิดไอเดียออกแล้วเราจะใช้เครื่องจับเท็จไฟฟ้า
เอาให้เล่นกระป๋อมแผ่นเมื่อกี้ล่ะ
กูแค่อยากเข้าห้องสาวแค่นั้นแหละกูไม่อยากมีความผิดคนเดียวไงตะกล้องกูเลยพ่วงไปด้วยเอาล่ะมาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่าเราจะจัดปาร์ตี้น้ำชาขึ้นมาแล้วก็ใช้เจ้าเครื่องที่อยู่ในไหนี้ต่อเข้าเขียนทุกคนถ้าใครโกหกแล้วก็มันจะช็อตทันที มีแหงแน่นอนมันจะต้องเป็นอะไรที่สนุกสุดเหวี่ยงแน่นอน
เอาให้ต้องพูดว่าขอโทษน้องชายไหม
ไม่พูดแม่งหรอกถือไว้เป็นกระป๋อม น่าจะดัดแปลงมันใช่ไหมเพื่อน แต่สมองฟองน้ำให้เกิดประโยชน์
นี่นายเล่นบ้าอะไรของนายนี่เอเลียสจะเข้าน้ำเกลือให้ฉันเหรอ
มันคือเกมที่ต้องเล่นตัววันช็อตเนี่ย
แล้วทำไมนายจะต้องเอาชาหรือว่าซุปอะไรมาแบบนี้ด้วย
มันคือเกม
สายมันระยงระยางมากเลย
เออจะมันจะรัดฉันมาเนี่ย
ใส่ใส่ไปเถอะนะอย่าเรื่องมากเพียงแค่เรากินซุปตอบคำถามวนกันไปแค่นั้นพอใครโกหกโดนช็อตประมาณนั้นแหละตัวอย่าง หำของฉันใหญ่สามวาแต่ต้องกินซุปด้วย เข้าใจยัง ขาวตอนนี้กำลังกินซุปอยู่ใช่ไหมขาว
ใช่ ฉันถือกล้องอยู่จะกินซุปได้ไงเล่า
เอาละทีนี้ตานายคริสตันนายแอบรักกระเทยข้างบ้านใช่ไหม
ไม่ใช่เอาจะจะออก
เรื่องจริงเหรอคริสตัน
เธอชอบกินน้ำท่อมใช่ไหมล่ะ
ไม่
โอ้โอเคจะได้ไม่เปลืองไอเบนมึงต่อเลย
ไม่ เออ ฉันไม่ดื่มน้ำท่อม นายมันโคตรพ่อโคตรแม่หำใหญ่นะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คลานเป็นคนที่เตี้ยที่สุดใน Promansion แล้วใช่ไหม ฉันเตี้ยมากต่างหากแล้ว
ขนาดนั้นยัดตูดกระเทยยังขย่งขานะเพื่อนฉันยอมรับเลย
เอาให้รู้ได้ไง
ก็ฉันไปกับเขานี่นะ
เอาละนะคริสตันนายซ่อนกระเทยไว้ในใต้เตียงใช่ไหมและไม่ให้อาหารปลา
ไม่ใช่เลย
นายมันใจกล้ามาก
เบนกูขอถามเธอนะอีหนูลิซซี่เธอเคยกระโดดขี่คอผู้ชายแล้วสับศอกบรรจับพนมใช่ไหม
ไม่เคยอ่ะ เธอเดินเข้าแล้ว
เออสัใจ
เอาแล้วนะรอบที่สามกันเลยเริ่มเกมต่อคริสตันแม่น่าได้กับเข็มใช่ไหมนายถึงเสียงแหลมนะ
ใช่แล้ว
ไม่น่าเชื่อเข้า นายเคยขี้ราดใส่กางเกงตอนนอนใช่ไหมเออเออเฮ้ยไม่ ไม่ ฉันไม่เคยขี้แตกใส่กางเกงนะนายต้องเชื่อฉันสิทุกคนมันเหลืองอ๋อยเลยล่ะ อ๋อพระเจ้าช่วยก็โทษไหมนายเลยเอเลียสนายแอบใส่เสื้อในฉันใช่ไหม
ไม่ ไม่ ก็แค่ลองดูนะครั้งเดียวในชีวิตจะเป็นไรไปแกลองดูว่าตัวเองใหญ่ไหมแต่แบบ
ใหญ่ไหม
ใหญ่มากครับแล้วก็แล้วก็โคตรใหญ่ด้วย
เอเลียสนายต้องจะปราบสาวคนที่อยู่ข้างฉันใช่ไหม
ยัดแน่นอน พวกมึงไม่เข้าใจป๋าเราเอาป๋าเหงาเพียงไหนต้องเดามือตัวเองทุกวัน
เบน นายวางแผนที่จะแกล้งเอเลียสอยู่ใช่ไหม
ใช่ฉันวางแผนไว้ฉันว่าจะเอาระเบิดไปยัดใส่กองขี้ควายแล้วก็ให้เขาเอาหน้าไปใส่แต่ฉันจะเปลี่ยนละเปลี่ยนเป็นกองขี้หมาแทนนะเพราะว่ากองขี้ควายมันใหญ่เกินไป เดี๋ยวฉันก็คิดใหม่ก็ได้ โอเคคนต่อไปเลย
คนต่อไป
นายจะตบอะไรของนายเนี่ย
ฉันจะขอถามเธอเองก็แล้วกัน คำถามนี้เธอจะต้องบอกเราให้ได้แน่นอน เธอแอบกินกระป๋อมแผ่นอบกรอบคนเดียวในห้องใช่ไหมจงบอกฉันมาให้จำแจ้งเดี๋ยวนี้
โชคดีเพื่อนนายจะต้องกลับบ้านแล้วเงินเดือนเดือนนี้ที่ฉันให้ไปนะนายซ่อนเมียไว้ให้ดีๆแหละเพื่อนเอ้ยยังไงพวกเราก็คือทีมบัวฟัวเช่นเดิม